ใส่บักพริกกระเทียมลงไปครับ แล้วก็โขลกจักหน่อย
ครกน้อยหลาย เอาผ้ารองเลยวะ เอาก็ปรุงเครื่องก่อนบ่เธอ
จั่งซี้เลย โอ้ ขัดสูตรเนาะ สูตรไผสูตรมันตั๊ว
เออ เอา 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 จั่งใดก็แซ่บคือเก่า
ผงชูรสช้อนหนึ่ง แซ่บก็เทถิ่มนั่นแหล้ว เพื่อความกลมกล่อม เขือเทศ สาธุ
คนลง คนลงเลย
ครกมันน้อยโพด เดี๋ยวโบนัสออกมันไปดาวไหม
โบนัส
รวม
โบนัสออกได้ซื้อแต่โคก
เอาอยู่ข้างๆ แล้ว เป็นไง นัวขี้มือเลย ปลาแดกนี่ ใส่ไปขวดหนึ่ง ปลาสามหยด ใส่แต่แนวคนหนึ่งเลย
ตำบักหุ่งมีฮอดดนตรี โอ้ แต่แซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะ เอาจั่งซี้
ย่องกินเอา ย่องใส่ เกิดประเทศไทยมีแต่เจ้าคนเดียวนี่ล่ะมาย่องข้อยนี่
บ่ย่องกันสิไปย่องผู้ใด ผู้ใดสิมาย่อง เอาซิมบาดซิม
ชิมเลยบ่
เอาจิ
ชิมคำนี้เหรอ แซ่บเลยล่ะ
เบิดพอดีกว่าสิ แซ่บ
เปิดไหม ตักเข้ามา
วันนี่ฝีมือพ่อบ้าน โอ้ย น้ำพืชหลายเดี๋ยววะ ฮะ
เอาละ หากินต่อ
แซ่บเบิดครกเลย